ไทม์ในเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสรพลวีระเมธีกูล หัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณบอมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยตอนนี้ก็ขยับขึ้นมา 1,380 จุดนะครับ มีปัจจัยแวดล้อมอะไรน่าติดตามบ้างฮะ
ครับจริงๆสรุปเป็นปัจจัยต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยในประเทศอย่างละเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกก่อนนะครับเราเห็นความชัดเจนของเงินเฟ้อทั้งในฝั่งของผู้ผลิตและผู้บริโภคชัดเจนมากขึ้นนะครับเป็นเดือนแรกนะครับที่ไส้ในดูดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่า5เดือนที่ผ่านมาเงินเฟ้อเราสูงกว่าที่คาดการไว้หมดนะครับรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับที่ถึงแม้ทุกคนจะมีความกังวลว่าน้ำมันเด้งแต่ไส้ในอื่นๆโดยเฉพาะในฝั่งของตัวอสังหาเนี่ยเริ่มเห็นการชะลอตัวเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าอสังหาเนี่ยมันไม่เหมือนสินค้าอย่างมือถืออย่างตั๋วเครื่องบินอย่างค่าน้ำค่าไฟผักผลไม้นะครับว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงทำให้คาดการณ์ยากอสังหาเนี่ยเวลามันลงแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นภาพที่ดูดีขึ้นมาในเรื่องหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเช้าที่ผ่านมาจีนมีการรายงานตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับถึงแม้ว่าในประเทศอย่างภาคบริการจะดูอ่อนตัวแต่ภาคผลิตดูดีขึ้นมากนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมโรงกลั่นเหล็กการก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนภาพที่ค่อนข้างดีทั้งในฝั่งของต่างประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของการเงินในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจจีนนะครับลิงก์เข้ามาที่บ้านเรานะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผลประกอบการออกมาแล้วประมาณ 80% นะครับต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยนะครับกำไรดีกว่าที่คาดการไว้เฉลี่ยประมาณ 5% นะครับและหุ้นทั้งหมดที่ออกมาแล้วประมาณ 80% จาก600กว่าตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ8ไตรมาสหรือว่า2ปีที่ผลประกอบการส่วนใหญ่หรือว่าเกิน 55% เกินครึ่งหนึ่งเนี่ยออกมาดูดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นเป็นสัปดาห์แรกที่ EPS ของบ้านเรามีการอัปเกรดขึ้นมานะครับเราโดน downgrade มาตั้งแต่เกือบ100ลงมาถึงประมาณสัก91 92 ล่าสุดเริ่มเห็น
อืม
sector upgrade ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมคิดว่าดูมีความสดใสเพิ่มเติมมากขึ้นเล็กน้อยนะครับก็อาจจะมองไปสักประมาณสัก
ครับ
1,410 จุดนะครับเป็นรันเวย์ในระยะสั้นของ Set Index ในช่วงที่เหลือของเดือนครับ
ค่ะ ดังนั้นในช่วงที่เหลือของเดือนนี้เรามีคำแนะนำในการจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อรับโอกาสในการขยับขึ้นในแต่ละกรอบยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆในมุมมองของกสิกรเนี่ยเราคิดว่าเราอาจจะยังไม่อยากแนะนำหุ้นใหญ่มากนักเพราะว่า flow อาจจะไม่ได้แบบ support โดยตรงนะครับแต่เราคิดว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหลายตัวมีความน่าสนใจนะครับ หุ้นที่เราแนะนำในวันนี้คือเป็นหุ้นอย่าง F&B อย่างตัวโอสถสภานะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเราได้โอกาสรับเข้าประชุมนักวิเคราะห์นะครับเราได้เข้าร่วมประชุมผมคิดว่า Market Share ของโอสถสภาเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมาจากไตรมาสก่อนเนี่ยค่อนข้างดียังคงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่และ Market Share ก็เติบโตขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากด้วยประมาณสัก50 basis point นะครับในขณะเดียวกัน รายได้จากทางพม่าเนี่ยที่ตอนแรกทุกคนมีความกังวลนะครับว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องมันจะมีความคลี่คลายหรือยังปรากฏว่าไตรมาสหนึ่งรายได้จากทางพม่าเนี่ยค่อนข้างดีแล้วผมเชื่อว่าไตรมาส2ยังจะ maintain อยู่ในระดับสูงได้ปัจจุบันตอนนี้เครื่องดื่มตัวอื่นเทรดประมาณสัก 28-30 เท่านะครับตัวโอสถสภาเทรดเป็นเพียงแค่ 21-22 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ผมคิดว่า downside จำกัดแล้วก็น่าจับตามองครับ
ถามเรื่องเศรษฐกิจบ้างครับหลายคนมองว่าไตรมาสแรกปีนี้อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเรามองว่าไตรมาสแรกน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของเศรษฐกิจแล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไทยหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าไม่กล้า confirm นะครับเพราะว่าจริงๆถามว่าไตรมาสแรกอ่อนตัวแล้วไตรมาส2ถ้าพูดกันตามตรงคือมันก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจชัดมากนะครับเพราะว่า investment กับ government spending เนี่ยนะครับ Q1 แย่ Q2 มันก็ยังไม่ฟื้นตัวเพราะพรบงบประมาณกว่ามันจะมาคือมันจะมาใน Q3 เลยนะครับ
ครับ
ส่วนถามว่าแล้วตัวเลขอื่นๆล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าถ้านับถ้าเราดูคร่าวๆนะไตรมาส1เนี่ยถ้านับเป็นในเชิงของ real GDP นะครับเราอยู่บริเวณประมาณแบบ 0.6% อย่างเงี้ยครับคือผมคิดว่าไตรมาส2เนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวนะในเชิงของ real GDP ในเชิงของ Q on Q นะครับผมคิดว่าน่าจะเลี้ยงอยู่บริเวณประมาณ 0.7 ถึง 1% ไม่สูงไปกว่านี้และไม่ต่ำไปกว่านี้ครับ
อืม
ค่ะสำหรับภาพดังกล่าวเดี๋ยวเรารอติดตามตัวเลขกันในวันจันทร์หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณบอม
ขอบคุณนะครับ
ยินดีมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมุมมองนะครับจากทางกสิกรไทย